สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาเล่น Blox Fruits แล้วนะ เพิ่งกลับมาเล่นเมื่อวานนี้แล้วผมก็ไปซื้อผลช้างมานะ ประมาณ200กว่าบาท เดี๋ยวผมก็ฟาร์มมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็เวลขึ้นมา จาก 2,450 เดี๋ยวคลิปหลังๆผมก็จะมา อัดคลิป All Star กับ Blox Fruits นะ ส่วน Toilet Tower Defense ผมก็เลิกเล่นไปแล้ว ไม่ได้โดนอะไรนะ แค่ผมอยากเลิกเล่นเฉยๆนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวผลช้างกันนะวันนี้ คิวแรก อุ๊ย ตกใจหมดเลย ยินเสียงคนนะ คิวแรกเป็นการปล่อยกรงเล็บมาผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ สามแฉกนะ ส่วน skill ที่สอง จะเป็นการ พุ่งเข้าหาศัตรูก็จับทุ่มนะ แบบนี้เลย ส่วน skill ที่สาม ก็เอางวงทุ่มเหมือนเดิม แต่แค่จะแรงนิดนึง ส่วน skill ที่สี่นะ จะเป็นการ กระโดด แล้วก็ทับศัตรูนะ โอเคโคตรดี ส่วน skill ที่ห้านะ อันนี้โคตรสวย ชอบมากผมจะทำอะไรมาก แบบนี้เลย นี่อะไรเนี่ย จะมีท่าพิเศษมาใหม่นะ คือท่านี้ เฮ้ย ยังไม่ได้นี่เลยแก ยังไม่ได้นี่เลย ผมสู้กับมันนะแป๊บนึงนะ ฝีมือผมตกแน่เลย ใช่ทำไมฝีมือผมไม่ได้ บั๊กนี้ยังไม่แก้อีกเหรอ นี่ขนาดไม่ได้เล่นมานานนะเนี่ย บั๊กนี้แม่งยังไม่ได้แก้เลย เกมดีครับ นูแพ็คเกอร์ ร้อง ผมยังไม่ได้เล่นอ๋อไอ้นี่แน่เลย มันด่าผมถ้ามันด่าผมนะ ผมเกลียดมัน ใครเหรอใครเหรอ มันด่าผม runner อีกละ runner ตรงไหนวะ ส่วน skill บอกว่าไม่มีใครหล่อนะ ส่วน skill แรกนะ จะเป็นการปล่อย นี่จะแค่ปล่อย6ทางนะ ส่วน skill ที่2จะเป็นการเข้าหาศัตรูเหมือนเดิมแต่ damage จะแรงขึ้น แล้วก็ใหญ่บิ๊กเบิ้มขึ้น แล้วก็จะมีท่าพิเศษนะ เดี๋ยวทำให้ดู ตูม แล้วก็ท่าตีนะ นี่ ส่วน skill ที่3นะ เป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูแล้วก็พุ่งแบบนี้นะ skill สุดท้ายไม่โคตรโกงเฮ้ย แน่เด็กน้อย ขอโทษนะพี่รีวิว skill อยู่ ส่วน skill ที่5นะโคตรโกง นี่เป็นการไถเรื่อยๆนะไม่เสีย energy ด้วย นี่แล้วเลือดลดโคตรไว โอเคเดี๋ยวจะมา PP กันนะ ถ้า มันมีคน PP อ่ะ PVP หน่อย PP หน่อย โคโลโคโล โอเคผมบอกเขาว่าผมอยากจะลองใช้แมมมอส PP นะ ก็ได้ก็ได้ โอ้สเปิร์มเลยอ่ะ เอ้าทำไมมันไม่เด้งอ่ะ มันก็ใช้ได้อยู่นะแบบนี้ แต่มันต้องจับได้ มันใช้ดาบอะไรอ่ะไม่เคยเห็นมาก่อน เนี่ยทำไม skill มัน bug อ่ะ bug แน่เลย เรียบร้อยตายตายตาย ตายสิวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ผมอยากให้แมงมอสปิดแมงมอสปิด no ทำไมแมงมอสไม่ปิดให้ผม ไม่ไปไม่ไป โอเคกลับมาแล้ว เมื่อกี้ผมต้องตัดคลิปนะ โอเค เฮ้ยมันโกงเกินโกงเกิน skill นี้ สวยสวยสวย เฮ้ยผมตกอะ จะแมมมอสปิดแมมมอสแมงมอส เรียบร้อย ผมจะรอ add กับเพื่อนเขานะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะ ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย